ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel นะพี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของพ่อฉลองต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันศุกร์พี่น้องวันศุกร์ที่หนึ่งพย สอง หกเจ็ด ลาวพัฒนาออก หนึ่งเก้าสามแปดห้าหนึ่ง ครับเลขล่างก็ออกสามแปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับของพ่อฉลองพี่น้องงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะครับ นะครับ วันศุกร์ที่หนึ่งพยสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาพ่อฉลอง บนล่างวิ่งลูดเจ็ดกับสี่เน้นที่เจ็ด ครับเจ็ดกับบอมาสี่กับบอมาเนาะพี่น้องเนาะหลุดนะครับ เอาบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเขามีหลุดนะครับบ่ว่าครูบาอาจารย์ใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มก็จะพามาติดตามต่ออีก นะครับ กับลาวพัฒนาพ่อฉลองนะครับ เอาไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ไกลๆจังหน่อยพี่น้อง วันจันทร์นะพี่น้อง ครับ ลาวพัฒนาพ่อฉลองนะครับ สัตว์บ่พี่น้อง ครับบนล่างวิ่งลูดแปดกับเจ็ดพี่น้อง ครับจับคู่พี่น้อง แปดสอง แปดสาม แปดห้านะครับ หนึ่งเจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดห้านะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้องพอพอเน้นให้ที่ แปดสอง แปดสาม แปดห้า เจ็ดสามนะครับ ครับเน้นสี่หางพี่น้อง ครับมีเลขสามตัวเนาะพี่น้อง เลขสามตัวศูนย์แปดสอง ศูนย์แปด สามนะครับ ครับสองหางเลขสามตัวพี่น้อง เอามักสอบตัวใดก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับคอยเข่าคอยแตกปังๆเด้องวดนี้ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ อ่าพี่น้องแคปหน้าจอนะครับเด้อ ครับวันจันทร์ที่สี่พฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาพ่อฉลอง ครับบนล่างวิ่งโลดแปดกับเจ็ด นะครับ ครับคู่ก็มีแปด สอง แปด สาม แปด ห้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม เจ็ด ห้า นะครับเนาะเน้นแปด สอง แปด สาม แปด ห้า เจ็ด สามนะครับ หาส่วนเลขสามตัวก็ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ แปด สามเนาะพี่น้องเนาะ ครับหาเป็นจังโจกจังบุญเนาะพี่น้องเนาะเลขสามตัว คอยเข่าคอยให้แตกปังๆนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับพ่อเตรียมก็ขอขอบคุณพ่อเพชรหลายๆนะครับเด้อที่ส่งมาให้เนาะครับเนาะแล้วก็ขอขอบคุณพ่อฉลองหลายๆ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อเตรียมขออวยพรขอให้เขาขอให้แตกปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามไว้นำพี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้องขอให้ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม